สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานคือเก่าครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนผักข้างบ้านครับ คลิปนี้บ่าวอีสานก็สิมาแนะนำ พืชผักสวนครัวที่ ปลูกแล้วสามารถเก็บกินได้ทั้งปีครับ เพื่อพี่น้อง คิดบ่ออกว่าสิปลูก ผักสวนครัวอิหยังก็เบิ่งคลิปนี้ของบ่าวอีสานก็ได้ครับ หรือว่าพี่น้องที่มี พืชผักอิหยังที่มาแนะนำบ่าวอีสานก็ คอมเมนต์ ทักทายเข้ามาได้เด้อครับผม ครับ อย่างแรกก็เป็นสะระแหน่เนาะครับ ครับ เอามาประกอบอาหารก็เอามา ใส่ลาบใส่ก้อยใส่น้ำพริกเราครับ หรือว่าเอาเป็นผักกินกับป่นกับแจ่วเราเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งสรรพคุณ ทางยาเนาะครับ ครับก็ช่วยรักษาโรค หลอดลมอักเสบ ช่วยหัวใจแข็งแรงช่วยรักษาอาการอ่อนเพลียของร่างกายครับ รักษาไอ้บรรเทาอาการปวดฟัน เจ็บปาก เจ็บลิ้น เจ็บคอนะครับ เอามาต้ม เป็นน้ำกินนะครับ ใบแมงลักนะครับเนาะหรือว่าผักอีตู่บ้านเรานะครับก็มาประกอบอาหารก็มาใส่ ต้มใส่แกง เพื่อลดไอ้ความคาวของ อาหารเนาะครับเนาะ สรรพคุณทางยาก็เอาดอกมันหรือหมากแห้งมันน่ะครับ เอามาแช่น้ำครับแช่น้ำให้มันพองๆครับขยายตัวครับ ก็ช่วยให้ ลดคอเลสเตอรอลบ่ดีออกจากร่างกายครับก็เป็นยาระบายควบคุมน้ำหนัก ลดความอ้วนครับเฮ็ดให้ หุ่นสวยครับ สุขภาพดีครับอันนี้ประโยชน์ของไอ้ดอกมันหรือว่า หมากแห้งมันน่ะครับ ครับอันนี้ก็ตะไคร้หรือว่าหัวขิงไคบ้านเราเนาะครับเนาะเอามาประกอบอาหารก็ เอามาใส่ต้มใส่แกงใส่คั่วพวกแกงอ่อมแกงหยังเรานี่ครับ เบิ่ง สรรพคุณทางยาก็ ครับแก้ปวดข้อฟกช้ำแก้ โรคทางเดินปัสสาวะแก้ประจำเดือนบ่ปกติแก้ ท้องเสียท้องอืด จุกเสียดแน่นท้องครับขับลมในลำไส้ครับก็เอามา ตากแห้งหรือว่าเอามา ไอ้ขางไฟนะครับเนาะไอ้เอาไปต้มใส่น้ำกินครับ ครับอันนี้ก็ต้นแคเนาะครับเนาะต้นแคนี่ก็ สามารถเอามาประกอบอาหารก็ กินได้ทั้งดอกนะครับทั้งดอกทั้งยอดมันครับ จะเอามาแกงหรือว่ามาต้ม กินกับน้ำพริกกินกับป่นกับแจ่วนะครับเนาะ สรรพคุณทางยาก็ ช่วยต้านทานอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่บำรุงสายตา เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงครับ นี่ก็เป็น สรรพคุณทางยาของ ต้นแคดอกแคหรือว่า ยอดแคนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ ใบกะเพราเนาะครับเนาะนำมาประกอบอาหารก็มาผัดเอามาแกง แกงคั่วครับมาเฮ็ดใส่แกงเขียวหวานครับช่วย ดับกลิ่นความคาวของเนื้อสัตว์นะครับเนาะ สรรพคุณทางยาก็ ป้องกันหวัดช่วยขับลม แก้จุกเสียดแน่นท้อง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะครับเนาะสรรพคุณ ทางยาครับ ครับอันนี้ก็ข่าเนาะครับเนาะ ครับเอามาประกอบอาหารก็เป็นเครื่องเทศได้นะครับเนาะเอามา ใส่แกงใส่ต้มคั่วหรือว่าผัดครับครับต้มกินกับน้ำพริกก็ได้ครับเบิ่งสรรพคุณทางยานะครับเนาะก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ลมพิษ แก้พิษแมลงกัดต่อย ช่วยให้ระบบหลอดเลือดทำงานได้ดีนะครับเนาะสรรพคุณครับ ครับอันนี้ก็บักเขือพวงครับหรือว่าบักแข้งบ้านเฮานะครับ เอามาประกอบอาหารก็ ใส่แกงใส่ขั่วเฮานี่นะครับ ต้มกินกับน้ำพริกครับ สรรพคุณทางยาก็ ลำต้นก็ ช่วย ย่อยอาหารขับปัสสาวะขับเสมหะแก้ปวดฟกช้ำนะครับเนาะใบมันก็ใส่ห้ามเลือดแก้ฝีบวมมีหนองครับ ผลมันหรือหมากมันก็เอามา ขับเสมหะได้ครับ อันนี้คือสรรพคุณทางยาของ มะเขือพวงครับหรือบักแข้งครับ ครับอันนี้ก็ใบมะกรูดครับ ก็ เป็นเครื่องเทศครับเอามาประกอบอาหารก็มาใส่ต้มใส่แกง ผัดครับเอามา ดับกลิ่นคาว ครับ สรรพคุณ ทางยาก็บำรุงหัวใจแก้ลมหน้ามืดวิงเวียนศีรษะแก้อาการไอขับเสมหะ ช่วยฟอกเลือด ครับอันนี้ก็ใบขี้เหล็กเนาะครับเนาะครับใบขี้เหล็กก็ อันเฮาก็มาแกงเป็นแกงไทยแกงลาวนะครับเนาะแกงใส่กะทิครับใส่หนังใส่เนื้อสัตว์นะครับเนาะสรรพคุณทางยาก็ รักษาเส้นประสาทนอนบ่หลับเฮ็ดให้นอนหลับสนิทรักษาหืดรักษารังแค ขับพยาธิครับ เป็นยาระบายแก้อาการท้องผูก ยับยั้งการขยายตัวของเซลล์มะเร็งนะครับเนาะครับ อันนี้ก็สรรพคุณทางยาของใบขี้เหล็กอะครับ ครับ อันนี้ก็ใบยะนางครับ ใบยะนางนำมาประกอบอาหารก็เอาใบมันมาคั้นเอาน้ำมันครับเอามาใส่แกงใส่อ่อมนะครับเนาะแกงแกงพวกแกงหน่อไม้ใส่แกงขี้เหล็กครับสรรพคุณทางยาก็ถือว่าเป็นอายุวัฒนะเลยก็ว่าได้นะครับเนาะครับช่วยชะลอความแก่ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคในร่างกายช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายช่วยปรับสมดุลของร่างกายช่วยลดความอ้วน เผาผลาญไขมันช่วยป้องกันและลดการเกิดโรคมะเร็งต่างๆครับ นี่ก็สรรพคุณของทางยาของน้ำยะนางเนาะครับ